ไปหาก็ได้แต่แถวคงไม่ยาวมากนะวิ ไม่ยาวค่ะทุกคนแถวไม่ยาว ตัดผมใหม่น่ารักเชียว เฮ้ยทุกคนเขาตัดให้หนูสั้นมากเลยทุกคน <laughs> ผมหนูสั้นมาก ดูสิทุกคนหนูจะให้ดู คือแบบเขาตัดให้หนูสั้นมาก เป็น layer นะคะ รู้สึกว่าสบายหัวขึ้นเยอะเลย <laughs> ถ้าแบบนี้เรียกว่าสั้นแบบเราเรียกว่าติดหนังหัวเลยปะคะ ไม่ทุกคนนี่มันสั้นกว่าเดิมไง ทุกคนคะคือหนูจะเล่าทุกคนก็คือ หนูว่า ไม่อยากจะพูดเลยหนูก็พูดไปเถอะหนูว่าสั่งหูแมวแล้วค่ะทุกคนแต่ว่า ของมาส่งไม่ทันค่ะทุกคน <laughs> นั่นแหละทุกคนก็อดนะคะ ใครบอกไม่ชอบแมวเอ้าหนูเองเนี่ยหนูไม่ชอบแมวแต่ว่าหนูอ่ะคือหนูอ่ะก็อยากลองเป็นแมวทุกคน <laughs> ก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบบจะเป็นยังไง สนับหนุนให้น้องเป็นน้องแพนเป็นแมวครับ ถ้าหนูเป็นแมวพี่จะมาจับมือหนูปะคะพี่ เฮ้ยแต่ว่าพี่อ่ะไม่จับทุกคนแน่เลยพี่แบบหลายคนน่ะนอนๆหลายคนนะคะคนเนี้ย ไปหาก็ได้แต่แถวคงไม่ยาวมากนะวิ ไม่ยาวค่ะทุกคนแถวไม่ยาว แถวไม่ยาวค่ะวิแค่เลยออกนอกยูเนียน ทุกคนเวอร์อะทุกคนพูดเวอร์มากมันไม่ใช่นะหนูว่ามันไม่ใช่หรอก เราก็ไม่ชอบแมวแต่เราชอบเธออะเฮ้ย คิมิโนโจอิโกนีนะ